สวัสดีครับเรามาต่อกันที่ข้อ สิบสาม นะครับสำหรับท่านที่สนใจหรือน้องๆนักเรียนนะครับเขาบอกว่าเศษส่วนในข้อใดมีค่าไม่เท่ากับเศษส่วนในข้ออื่นนะครับ เรามาเช็คทีละ choice เลยนะครับอ่าเรามาดูที่ choice ที่หนึ่งแล้วกันนะครับ choice ที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าสามสิบนะครับสามสิบ choice ที่หนึ่งบอกว่าสามสิบนะครับ ส่วนสี่สิบห้าเอาอะไรตัดดีครับเอาห้าตัดเนาะเอาห้าตัดห้าหกห้าเท่าไหร่ครับห้าเก้าอะไรตัดอีกครับเอาสามซับสามสองสามสามนะครับแสดงว่ามันคือเศษส่วนสองส่วนสามนะครับ choice ที่หนึ่งนะครับให้ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนาะเราจะได้ดูง่ายๆหรือท่านอื่นมีวิธีแบบอื่นก็ได้เช่นกันนะครับโอเคทีนี้เรามาดูสามสิบหกนะครับส่วนสี่สิบแปดเอาอะไรตัดดีครับเอาหกดีไหมครับหก หก สามสิบหก หก แปด สี่สิบแปด สองตัดครับสองได้สาม สองตัดได้สองตัดได้สามนะครับสองตัดได้สี่เป็นเท่าไหร่ครับสามส่วนสี่โอเคพอตัดมาถึงตรงนี้เรารู้แล้วเห็นไหมครับอันนี้สามส่วนสี่อันนี้สองส่วนสามยังไงก็ไม่เท่ากันเรามาเช็ค choice ที่สามดู choice ที่สามนะครับห้าสิบสี่ส่วนเจ็ดสิบสองเอาอะไรดีครับเก้าตัดเลยนะเก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า แปด เจ็ดสิบสองเอาอะไรตัดอีกครับเอาสองตัดได้สามส่วนสี่เห็นไหมครับ choice นี้ก็เป็นสามส่วนสี่ตอบเลยได้ไหมครับตอบเลยครับคำตอบก็คือ choice ที่หนึ่งครับทำไมรู้ล่ะอ่ะตัวนี้เห็นไหมครับกับตัวนี้เท่ากันคือสามส่วนสี่ไอเนี้ยแน่นอนมันก็น่าจะสามส่วนสี่โอเคอ่ะผมจะตัดให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ choice ที่สี่นะครับจริงๆเราก็สามารถตอบได้แล้วนะครับเราสามารถข้ามไปทำข้ออื่นได้เลยแต่อันเนี้ยผมเนื่องจากว่าเป็นการแนะนำก็เลยตัดให้ดูนะครับเอาอะไรตัดดีหนึ่ง สาม สองส่วนหนึ่ง เจ็ด หกบางคนบอกว่าตัวเลขเยอะขนาดนี้เอาเลขง่ายๆตัดได้ไหมครับเอาได้สอง หก สอง หกอ่าโอเคสอง แปด สอง แปดโอเคเอาเลขอะไรตัดดีครับอ่าตัดอีกเอาสองตัดเหลือสามสิบสามส่วนสี่สิบสี่เอาอะไรตัดดีครับเอาสิบเอ็ดครับสิบเอ็ด สาม สิบเอ็ด สี่นะครับแสดงว่า choice สอง choice สาม choice สี่มีค่าเท่ากันส่วนที่ไม่เท่ากับเห็นไหมครับก็คือตอบ choice ที่หนึ่งนะครับข้อนี้ก็ไม่ยากแต่อย่างใดสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ